พี่จ้าแม่น้องไอเด้อพี่น้อง นี่แม่น้องไอสิพา มาสอน
จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้มาสอนหน้าฝายเด้อพี่น้อง
ไปสิมีหยังพี่น้องคือแล่นรวยๆอยู่เหรอ ส่วนสิจ้าบอกพี่น้อง
จ้า
พ่อหยังอีกเจ็ด
สวัสดีจ้า
เจ็ดดีจ้า แม่งกี่เตามีบ่ ล่ะพี่น้อง
เขียดดีจ้าแต่แซ่วๆอยู่
อ๋อเขียดดีจ้า
กบก็เป็นตา
เอาคุณแม่ มีแต่มีกบเนาะ
เปิดเที่ยง
แต่ว่าน้ำบ่ทันได้ขอนปานใด
น้ำบ่ทันได้ขอนกบสิบ่ทันได้
บ่ทันได้อยู่ มันกว้างอยู่ที่มันกว้างอยู่แม่นบ่
ในน้ำ
สอนมันก็น่ะมันก็แล่นแต่แซวๆอยู่พุ่น
พูดน่ะพูดน่ะ
พุ่นน่ะสอนทั้งเฟียงไหมเจ็ดสอนทั้งเฟียงคือเฮาสอนแหม สอนทั้งเฟียงแหมถูกบ่
เอ้ย
เอาพี่ประตูมาสอนทั้งเฟียงพี่
พี่มันแต่งงาน
ถูกบ่พุ่นพี่ มาสอนทั้งเฟียง พี่น้องเธอสิไปทางไหนเนี่ยพุ่นหยับๆอยู่เอามาไปทางไหน
ใส่ ไปทางไหนก่อน
พุ่นไปนะประตูก่อนป้าไปนะประตูก่อนว่าแตกหยับๆทางนั้นไปนะ
เอาไปพุ่นก็ไป
ไปล่ะ
นี่
โอ้ยมันก็อยู่อันฟังแหละเนาะ
นี่เด้ นั่นเด้ตัวใหญ่อยู่เด้
เดี๋ยวดิจ้าโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่ใหญ่ดอก
บ่ตัวน้อย
เดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆแล้วจังได๋
เป็นหมวกดีๆก่อนยำเอา
พี่แม่ประตูพี่แม่
ฮะเดี๋ยว
บวกน้อยๆมันแล่นอยู่น้ำฟัง
ไป
เพี่ข้างมัน อย่าไปสอนหมองลักสอนแล้วแหม่
เสียคือเรา
เอา ถือคือเก่า พี่น้อง ตัวใหญ่บ่ ถือบ่ สุเทียห้องนี้เขาสอนแมงกีเต่าเด้เนาะ แมงกีเต่าบ่อึดที่ห้องนี้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้มาสอนก้อนนั่นแล้วสอนก้อนอา <laughs> สุเทียอาแล้วมาสอนเนาะว่าปีนี้มาสอนโลด เราบอก
ขอเล่าอยู่ดิ
ว่าเราแล้วล่ะ
ขอ เล่าเลย
เราบอกให้มาสอนแล้ว สุเทียเราได้แมงดาหลายเด้สะนี่ป้าดพุ่นก็บ่อนหยาบๆแม่นหยังเหรอพุ่นแหมบ่อนหยาบๆแหม เบิ่งในจิตพุ่นบ่อนหยาบๆอยู่ป้าดแม่นหยังล่ะเหรอ บ่อนหยาบๆอยู่พี่น้อง
ถึงแมงดาคือสี่บาทสองเลย
ฮะ
เฮาคอยสอนไปมันก็ถึกบาทสองบาทสามอยู่เลย
แม่นหยังนี่
เอ้ยนั่นนั่น
แม่นหยัง
แมงดาพี่น้อง
ใส่
แมงดา
ใส่มันก็น่ะ
แต่เขียดจ้ากับบาทสองเลย
โอ้แมงดาโอ้ยได้แล้วพี่น้อง
มันอยู่น้ำเลิกน้ำเลิก
แมงดาแมงดา นั่นไปสอนแม่มองเลิกๆประตู
วิ่งมันไปใจมันโบ
เอาอ่อนปากมันออก หญิงน้อย
วิ่งหน่อยมัน
อุ้ยพุ่นแหมบ่อนยำๆอยู่แม่จิต
บ่อนว่า
ไปเบิ่งกันนะ เพียๆๆประตูมาสอนเลิกๆเบิ่งกันนะจะได้แมงดา สอนเบิ่งกันนะพี่น้องคือบ่อนแท้ๆ
เดี๋ยวจานแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจาน
เดี๋ยวจ้าติบ่อน คือบ่อนคักบ่อนแน่แท้
ปลาเข็ง
ปลาเฉียงอ๋อปลาที่ขันบ่อน <laughs> พี่น้อง
ไปเข้าไปหมองเฟี้ยงเฟี้ยงมันมีผู้ใดสอนเลยส่วน
ไปของเพียงได ไป ยำไป คอยยำเอาเจ้าก็วิ่งยันน้ำในแม่ประตูยำตะขาแม่
ยำให้มันลง
<laughs> ยำน้ำตื้นคัก
ยำให้มันลง
ถือบ่
ถืออยู่เด้ปาดบัดนี้จ้าตัวใหญ่ป่ะ
ไม่ยัง หลายบ่
พุ่นสี่ตัวพุ่น
อ๋อ สวัสดีจ้า
เอาเด้อพุ่นเทิงแมงกีเตา
โอ้แม่กีเต้าก็ได้ตัวนั้น
แมงกีเตาพุ่น
มันกีเต้าก็ถือพี่น้อง
วิ่งข่อยมันตื่น
มันตื่นแล้ววิ่งกัน แมงกีเต้าแม่งอัน
เดี๋ยวนี้จ้าตัวใหญ่
เจ็ดอีจ้าพี่น้องไม่ยังนั่น
ขวดเอา
ขวดติ
ตัวใหญ่อยู่เถิดจ้า
โอ้ยมันบ่อนหยาบหยาบอยู่ แต่ว่าน้ำมันอยู่ทั่วงานอยู่เนาะคันมันน้ำขอนนี่
ต้องมีคนสอนก่อนมันจังสิสอนง่ายแม่นมันบ่ทันเรียบ
ฮะ โอ้ ทางสอนก้อนหมู่ตัวมันต้องสิถึง
มันบ่ทันเรียบ
จังสิเฮ็ดจังไดเอาเนาะพี่น้องคน ปาด
มันบ่ทันเรียบ
มันก็สิเต็มแต่อันเฟียงซั่นตัว จังซั่น
พวนน่ะ
ได้บ่
เห็นเที่ยงจังได๋
ได้ ติ
จ้ากันหลาย
<laughs> ได้พี่น้อง โอ้ยขวดเอาจั่งซั่นติ
พุ่น
นั่นๆตัวใหญ่เติบแล้ว
เดี๋ยวพี่จ้าบ่หาแต่สอนฝาดหลายฝาดดอกฝาด
1 2
สองฝาดน้อย
3
สาม
นั่นๆๆตัวหนึ่งนั่น
สี่ สี่ตัวห้าตัว
ขวดบาทเดียวตินั่น
หกตัว
เอา6ตัวพี่น้องเอา
หก
ประตูได้บ่
ได้แล้ว
ได้บ่กัน
ขวดเอาประตูขวดเอา
ขวดเอาบ่ต้องอันบ่ต้องยำ
หกตัว
ขวดเอาขวดเอาหม่องเฟียงหลายๆ ลงแม่น้องไผขวดพี่น้อง
บัตรสามบัตรสี่อยู่เด้
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะลงแม่น้องไผขวดพี่น้องเอาบัดนี้เฟียงเป็นปุ่มจังซั่นสิได้
สามบัตรสี่ บัตรสามบัตรสี่อยู่
ขวดหม่องที่ว่ามันบ่อนคักๆของนั่นนี่ จิต ถูกบ่บัดนี้
ถือ บัตรสามบัตรสี่อยู่สอง
จักตัว
เป็นหมองเก้า
ต้องเอามือขวดเอาติ
ขวดเอา
ขวดฟังๆกันน่ะ
หมองเก้าก็ได้
แม่น้องไผขวดเด้อพี่น้องเพิ่นเอาบัดนี้สิได้จักโตงวดอี เอา
เห็นแล้ว
เห็นจักโต แต่ว่าเฟียงเต็มไม่ยังแต่ว่าเฟียงเต็มหวิงพี่น้อง
หลายโตอยู่เดี๋ยวขอ มัดนี่กัน ใจเย็นๆบัตรสี่บัตร
ถือว่าประตู
จือ สี่ตัวหาตัวพุ่น
พี่ตะมันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าอันคัน
เอา เอาเฟี้ยงออกกันเปียง
พี่ โอ้ยหาตัวหกตัว
มาเห็นมาง่ายเด้ลังเที่ย
เดี๋ยวเด้อ
เก็บเบิ่งเบิ่งดีๆเด้อ
มันสีดำเนาะ เก็บเอาดี
บ่เบิ่งนั่นคักบ่เห็น
มันดำ
ๆนั่นโอ้เอามือขวด เอามือขวดเอาเฟี้ยงประตู
ขวดเอาประตู ยังบ่เมื่อย
มาขวดมันจังว่าเมื่อย เอามือขวดขวดขวดเอาเลยนั่น
มันไปแล้วพี่น้อง
มาขวดพี่แม่ประตูน้ำเฟี้ยงพี่แม่ มันต้องไปยำมันดอกมันล่า
ขวดเอา
เอาอยู่จักบาทเลยพี่น้อง โอ้ยคุณ ขวดมองเขาไปท่านในขวดนี่สิ
เห็ดคือกัน
เฮ้ย วิ่งหน่อยโพดจังนั่นละ
โอ้ยวิ่งหน่อยพี่น้อง
วิ่งหน่อยเอาประตูออกมาขวดเจือดๆนั่นน่ะ
เอาวิ่งไงนี่เก็บ
เอามาค่ะ
<laughs> อย่าไปอันสอนมันล่ามาขวดเอาพุ่นน่ะ
มาเปลี่ยนกัน เพีย
เอา
ขวดเอา
ตอนมันก็ถืออยู่เด้
ถึงคิวมันล่า
เอาเจ้าวิ่งหน่อย
เอามือขวดขวด
เอา เปลี่ยนวิ่งกันเด้อพี่น้อง
<laughs> เอาวิ่งไงแม่ลองไปขวดปาดเดียว บัว ขวดไปทางไหนมัน
เอ้ย
ถึกหยัง
นี่ครับเจ้า
<laughs> พี่น้องถึกหยังก็ไปอยู่ ฮะ ถึกหยังล่ะ
หาตัว คุณหาตัวเอ้ย
บาดเดียว โอ้แล้วได้หาโตพี่น้องวิ่งหน่อยแล้วได้วิ่งหน่อยไปบาทเดียวมันต้อง สมวิ่งหน่อยละ
เบิ่งติล่ะ
ฮะ
มาเบิ่ง
บาทเดียวได้หาโตไปเบิ่งหยัง
วิ่งใหญ่อ่ะ
อ๋อสิได้บ่ติบาดพุ่นพุ่นพุ่นวิ่งไงเห็นบ่บาทเดียว
พูดอ่ะ เต็มเสียงเสียงอยู่ บาทเดียวคือกัน
เอาประตูแล้วสอนให้หยังนี่บาทเดียวได้หาตัว
สอนแซดไปไหม
หนึ่ง
พุ่นพี่น้อง
สอง
บาด ดินวิ่งไงเด้อบัดนี้
สาม สี่
จักตัว เอา
ห้า
<laughs>
มันบ่เห็นกันต้องปิด
มันมาเห็นหงอันนั้นหก พี่น้อง หก ถือว่าประตูบัดนี้
ถือ
เอา
ถือสุเทียเด้
นั่นโอ้ตัวใหญ่เติบแล้ว
ยังไง
ตัวใหญ่เติบแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาไปใส่บัดนี้เอา ตัวใหญ่เติบแล้วพี่น้องเออนั่น
จ้าเด้อพี่น้อง
เอา เป็นตะมันคัก บ่อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้องมาตะมันหา เอา
ถือคือกันเด้เอาอยู่ตื่น
น้ำฟังนี่มันแล่นแซวๆอยู่ประตู
เอ้ยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยให้ถือดี
ถือบ่ <laughs> มันบ่นั่นมันนั่นไปน้ำคลองน้ำเนาะไปคลองน้ำคลองน้ำตื้นๆ
คุณมาเบิ่ง คุณ
เอ้ยพี่น้องพุ่นไว้แต่ตัวใหญ่ๆนั่น พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่มันตัวดำ
มาเห็นแต่สิเก็บใส่เอาเก็บใส่เอาเลย
<laughs> มันตัวดำเนาะจิทั้งมันตัวน้อยพร้อม
วิ่งหน่อยมันถือดี
โอ้ย แต่มันจ้ะพี่น้อง แมงดาก็สิอยู่ในนี่แหละเนาะหลายอยู่เด้ แต่ว่าน้ำมันหักทั่วงานอยู่ พี่น้องมาเบิ่งกันเฮาได้หลายปานใดแล้วโอ้หลายเติบแล้วตัวนี้ค่าเดียว อ๋อ ได้หลายเติบแล้วพี่น้องพุ่นน้ำทั่วงานอยู่พุ่น ขวดเอา ประตูสอนนับฟัง แม่น้องไผขวดเด้อพี่น้องมัน หนักแต่บัน <laughs> หนักแต่เฟี้ยง <laughs> ได้บ่เนาะ เอ้าไม่ยัง โอ้ย <laughs> เจ้าดีจ้า
บ่หาแตะไปเลือก
ไปมันไปก่อนขวดเอาไหมถือว่าประตู
บ่หาแตะไปเลือกบ่หาแตะไปเลือก
มาแต่ไปเลิกปานนั้นบาปอยู่ป้าเจ้าดีจ้าสิหลายคักได้เนาะห้องนี่
ได้ วิ่งหน่อย คุณเอ้ยใส่ละตัวนึง
เอ้า
คุณเอาไปใส่
เอ้า เจ้าจ้าหลายคักโอ้ แต่มันพี่น้อง พี่น้องแล่นหยาบๆอยู่ เอา แข่งให้มันหลายยังประตูขวด
มันถือกแหม
ถือบ่ ใส่มันกัน
ถือกเครื่องมาเบิ่ง
ไปแล้วพี่น้องป้าเต้นยาวลงต่ำได้พุ่นหลายอยู่พี่น้อง ตัวมันนั่น
ไปแก่พุ่นทั้งหลายค่ะ
เฮ้ยมันเรียนแซวๆอยู่เนาะเอา
พุ่นน่ะ
นั่น
ฮะ
เต้นแซวๆอยู่พุ่น
เต้นแตกง่อยๆอยู่
เต้นขึ้นไปทั้งๆหรอประตูนั่น
ค่ะ
เอานั่น เอาเต้นออกแล้วโอ้ออกแล้ว
เอามันออกได้แหม
มันออกฝั่งไหนนั่น
วิ่งมันตายใหญ่บ่เหรอเนาะ
โอ้ยวิ่งขาด
บ่แม่นวิ่งมัน
ฮะ
ตื่น มันบ่มันหมุนเด้มันหมุน
มันตายใหญ่โพดติ เอาไหม ถึกบ่
คุณแม่ไปแก่พุ่นก็ลองเบิ่งให้เฮาเดี๋ยว
ไปแจมันก็น่ะ <laughs> อยู่หม้องใดก็หลายเนาะเอ้จังได
เอานี่ละ
เอาลงกันน่ะ อยู่หม้องใดก็มีคือเก่าพี่น้อง ตอนหม้องใดก็มี
เฮ้ยตัวละมันแตกสวดๆแม่คือไปก่อนหมู่
นี่มาส่อนเจจ้านำกันเด้อพี่น้องผู้ใดอยากกิน ต้มเจจ้าหมกเจจ้า มาส่อนนำกัน ปีนี้เจจ้าหลาย กบก็หลายปลาก็หลายจ้ะคันมีน้ำมีฝน
เต้าก็ได้ตัว
เป็นจั่งซี้แหล้วเนาะ อีหยังตัวน้อย หมอปลามันหลาฝนมาหลามันก็ตัวส่ำนั้นล่ะ กบก็ตัวน้อยคือกันคันฝนหลาพี่น้องมันก็บ่ได้ไข่ คันฝนมาแต่หัวปีมันก็ได้ตัวใหญ่มันได้ไข่แต่หัวปี ป๊าดพี่น้องเต้นแซวๆอยู่แม่นไผสอนขึ้นมา เอ้ยบาทเดียวทีนี้
บาทเดียว
เอ้ย อาซ้ำสิกินให้เฮาแล่นแซดลงมา <laughs> นี่ก็ได้กินแต่พี่น้องก็ซ้ำสิหมกหนึ่งเนาะโอ้ย บ่ได้ว่าแต่อันดูหากิน
ซ้ำสิต้ม โอ้ยไปแล้ว
อึดอยู่อึดกินพี่น้อง
บ่เห็น
ป๊าด ฮะมาเด้อยายเลี้ยงเอา <laughs> มายายเลี้ยงมาสอนนำกัน ยายเลี้ยงนักสิมา สอนพี่น้องได้ไปสอนหน้าล่าอยู่ปีนี้ปีนั้นไปอันยำเจจ้าหน้ายายเลี้ยงปีนี้อันให้ยำน้ำเนเด้อ
ยำแมงจีเตาสัน
แม่แม่กินเต้าเนาะพ่อยำไป เลยพะนายายเลี้ยงแล้วว่าไม่ยัง
ดอกมึงดามึงนี่มันสอนยาก
ตอนยากตีหน้ายายเลี้ยงไม่ไป ไม่ยังอีกจิต
ไปลุยจัง
มาท่านได้ลงตี
บ่เหลียวลงรถคันมันสอนยากนี่
เขาละเกี่ยว
เขาละเกี่ยวออกแล้ว พี่น้องเห็นเขียดเต้นมานี่ละเขียดให้กบบ่ มานี่ละไอ้จิต
เต้นด้วยเลยเนาะ
เต้นย้อยๆมานี่ละ เฟี้ยงออกกันน่ะเชียเฟี้ยงทางเทิงทางนี่ออกกันน่ะ เห็นบ่ เป็นแต่มีกบคัก พี่น้องบัดนี้
มาเบิ่งใกล้ๆ10เลยล่ะ
ใช่ละประตู ป้า10 โตบาทเดียวตินี่
เออเพิ่นน่ะเพิ่นเออว่าเดียว้
เอ ย
อัน
10 โตพะนะพี่น้องป้า
เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเบิ่งกันพุ่น
โอ้ยเห็นบ่เนาะพี่น้องมันตัวดำๆเนาะตัวนั้นโอ
มันเจอมือพี่น้อง เพิ่นทิก้ขึ้นไปหากันพุ่น
ย ขนาดบาทเดียวป้า
บาทเดียวเด้นี่
ด บาทเดียวมาเบิ่งมาเบิ่งเฮาได้บ่นี่พี่น้อง
บาทเดียว
พี่น้องเบิ่งบังเฮาได้
บาทเดียว เอาสอนแต่อยู่หม้องเก่า
ข้าวเดียวได้นี่ ลงมาข้าวเดียวได้นี่พี่น้อง นี่พุ่น ประตูแจดบาทเดียวได้10
สองหวีสองหวี
โตพะนะป้าเอาเต้นออก
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สำเด้เสียจ้าบ่เป็นตัวหน่อยเด้
เอ้ยเป็นตามัน แม่นตัวใหญ่กว่าหันเฮาสอนตาหัวปีเนาะตอนเฮาสอนหัวปีมันแต่ตัวน้อยๆนะพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่ สอน10 โตก็ได้บักหลาย เอ้า แมงดาเฮาได้ตัวเดียว ถือไว้จิต แสด เอาขึ้นเบิ่งกันนะ ถือว่าประตู
นี่เป็นไดผู้เดียว
บาทนี้ <laughs> บาทนี้สิได้10บ่โอ้นั่นหลายตัวอยู่เด้ล่ะเอาพุ่นพุ่นเต้นแซวๆอยู่
พุ่นหลายอยู่พุ่น มันอันที่ต้มหลายมันหลายอยู่
มันตมอยู่ในตมพุ่นพุ่นมันเต้นสิเต้นออก
พุ่น
เอาพุ่น เอ้ยเป็นตามันกับพี่น้องเอ้ย
คือมีแต่ตัวอ้วนๆแท้เนาะ
<laughs> เป็นตัวใหญ่ๆแล้วทางนี้
เดี๋ยวจ้ามีแต่ตัวอ้วนๆ
เอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นตามันครับพี่น้องนะ พุ่นน่ะเต้นสวดๆอยู่
มันให้ก็เจ็บเห็ดพุ่นตัวแบบนี้
<laughs> เก็บเห็ดกัน
เจ็บเห็ดกัน
เก็บ เห็ดกับมันคือกันล่ะพี่น้อง
ก็บ่พอดูจังซี่เด้อันนี้สอนลงไปพอโลดแหม
สอนลงไปได้เลย
ได้เลย
เห็ดต้องแล่นนั่น
อีเลี้ยง
ไปหยังล่ะยายเลี้ยง
ปลูกยาขึ้น
ได้ยัง
เดี๋ยวนี้จ้าล่ะพี่น้อง
โอ้พุ่นละพุ่นละบ่เคยมันละพี่น้อง
แดดเปรี้ยว
เจ้านั่นล่ะมองหันล่ะมันอัน
หมุนก้นหมุนก้นมาสิยาวๆ
มันบ่ยาวก็ได้
เฮาได้หลายแล้วล่ะ
เอา มันบาท ยอดน้อยๆก็ถูกเนาะบาท2บาท3พี่น้อง เป็นตามัน เฮ็ดจั่งใดก็ได้เอา มาแต่มาหากินเลย
ตักเอาอยู่หม้องเดียว
ยืนตักเอาเลยติ ปีนี้จังได๋
สองตัว
หลายคักเขียดอีจ้าพี่น้อง คันเป็นฮวกมันก็สิหลายเด้เนาะ
หลาย
ตอนเป็นฮวกแหม ธรรมดาฮวกเขียดจ้าเฮาสอนยามอัน ยามดำนาแล้วเนาะสอนข้างคู
มาแล้ว สอนน้ำตีนกันแท้
อันปีนี้มันฝนมาหลาแม่นบ่ ฝนมาหลาเลยบ่ได้สอนข้างคูพี่น้อง ประตูก็สิมาตำ
โอ้แนว
เพิ่นยามได้น้ำคลองเด้เพิ่นยามได้น้ำคลองเทื่อละ10ตัวเพิ่นก็เอาแต่คลองตัวบัดนี้
แม่ม
ไม่ถูกบ่เอาครูมาเอาครูมา
มาบ้าน ให้เขาไปใส่
เร็ว โอ้ยพี่น้องคิดว่าคู่นี้อยากไปมาเบิ่งกันนะประตู
เดี๋ยวเด้อ คนน่ะแตกย้อยๆอยู่เห็นบ่
ป๊าด โอ้
คนน่ะ
ไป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 เก็บไปเก็บไปเก็บ เอ้าอยู่แล้วก็ถูกอยู่ฟังก็ถูกมานะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเอา เอ้ยสิว่าสิหมดงานนี่มันสิน้อยเด้อเนาะ เขียดอีจ้านี่ มาเด้อพี่น้องมาสอนนำกันบัดนี้ ไปอยากเขียดอีจ้าหมกเขียดอีจ้า ต้มเขียดอีจ้ามาสอนนำกันได้จ้ะ ถูกบ่ทางพุ่นอ่ะ ฮะ สอนไปไสก็ถูกหมดตัวนี่
หมด
โอ้ย
บาดเจ็บบาดเศร้า
ตู้สิขึ้นไปเอาน้ำคลองหน่อยๆคือเก่าเลยเนาะ <laughs> ประตูเอาแต่คลองเก่าพี่น้องยาม <laughs> ว่าบ่ไปหม้องใดดอกแล้วคลองเก่าก็ลอดสลอดไปหั่นส่วนบ่ได้ก็ถือคือเก่า
บาดเจ็บบาดเศร้าคนแหม
ป๊าด ไปคลองใดอีกแล้วบัดนี้
ไปแล้วโอ้ยเสียดายดิไป
เอ้าพี่น้อง
พี่น้องว่าเบิ่งเด้อ
เอาอัน พ่อกินนี่ล่ะเฮา
เพื่อได้อยู่ได้กิน
ใส่ล่ะ พ่อได้อยู่ได้กินกับพ่อแล้วใส่ล่ะพี่น้อง
ไปย่างลงให้เพิ่นเบิ่ง ดำๆนี่เด้อพี่น้อง้
โอ ยกระดำเนาะ พี่น้องพุ่นน่ะเต็มคุอยู่พุ่นน่ะดำจะได้จ้าล่ะบ่ดำแนวอื่นหรอกพี่น้องดำแนวกิน
ดำคือเขียดอีจา หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ขอบคุณเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้สามสาวชาวสอน ขอบคุณหมาน
ขอบคุณทุกกำลัง
ใจเด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
จ้าหมานอยู่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
จ้า แม่น้องไอสวัสดีนำแน่
สมหม่องสมบอน
ขอบคุณจ้า